สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน 5G ในราคาเบาๆ สบายกระเป๋า อัดแน่นด้วยสเปคแบบจัดเต็มนะคะ ถ่ายรูปก็ดี ถ่ายรูปกลางคืนก็ได้ สามารถเอาไปถ่ายวิดีโอได้ด้วยอยากได้แบตอึดๆ ชาร์จไวๆ แล้วก็รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ กับ Huawei Nova 7 SE ค่ะ Huawei Nova 7 SE 5G รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับชิป Kirin 820 5G แน่นอนว่าเขารองรับเครือข่ายทุกเครือข่ายในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ในรุ่นนี้ 5G เนี่ย บอกเลยว่าส่วนใหญ่จะราคาแบบ 20,000 up ใช่ไหมคะ แต่ในรุ่นนี้ราคาเพียงแค่ 11,990 บาทเท่านั้น และตัวนี้นะคะได้มาเป็นตัว RAM 8 ROM 128 นะคะ EMUI เวอร์ชัน10บน Android 10 นั่นเองนะทุกคน สามารถใส่ได้ 2 ซิมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มตัวหน่วยความจำได้สูงสุดถึง 256 กิกะไบต์เลย จะบอกว่า 5G ที่ชมพูไป test มาให้นะคะ ในพื้นที่ที่ชมพูกำลังถ่ายตอนนี้ก็คืออยู่เขตบางเขนนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะขึ้น 5G บ้างสลับกับ 4G แต่ว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองในกรุงเทพนะ ก็สามารถลองใช้ตัว 5G ได้อย่างตัวสยามเองที่ไปลองให้เนี่ยก็ขึ้นอยู่ตลอดเนาะ mark ไว้เดี๋ยวมีดราม่านะจ๊ะสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ 4G เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าเรามีเครื่อง 5G ในราคาเบาๆแบบนี้ เตรียมพร้อมไว้สำหรับ 5G มันก็ดีใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะตัวนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็น 5G อีกหนึ่งตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆ ในราคาเพียงแค่ 11,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสีที่ชมพูได้มาตัวนี้นะคะ เป็นสีแบบ mermaid สวยงามแบบนี้เลยนะ คือสี Crush Green แล้วก็มีตัวเทคเนี่ยที่บอกเลยว่าโลโก้เขาเนี่ยออกแบบมาดีเลยนะทุกคน เขียนว่า Nova นะคะ ในรุ่นนี้ก็สามารถเลือกกันได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีนี้ก็มีอีกหนึ่งสี มาให้เราได้เลือกกันนะคะ นั่นก็คือสี Space Silver สีเทาๆ ชมพูชมพูเงินเงินก็ตัวนั้นก็สวยใช่เล่นอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ลองเลือกกันดูได้กับ Nova 7 SE ค่ะ ในรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็สวยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะจ๊ะในรุ่นนี้ การหยิบจับการถือการใช้งานต้องบอกว่ามันกำลังพอเหมาะพอเหมาะพอดีมือจริงๆค่ะ เพราะว่ามันไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปด้วยหน้าจอของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ LTPS หรือว่าเป็นหน้าจอแบบ LCD นั่นแหละค่ะ แต่ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus นะ ที่สำคัญในเรทราคานี้นะจ๊ะรองรับ HDR10 ด้วยทุกคนในการรับชมนะคะ YouTube วิดีโอหรือตัว Netflix ต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราสามารถดูภาพยนตร์นะคะ ได้แบบอรรถรสเต็มตาเต็มจอคมมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ LCD แต่ก็รองรับ HD10 มาให้ด้วยในรุ่นนี้ ซึ่งตัวหน้าจอของเขานะคะ ก็มีเป็นแบบ punch hole คือเจาะรูกล้องนะคะ ด้านซ้ายของตัวเครื่องมาให้แบบนี้ ในเรื่องของการดูหนังเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เกะกะตาสักเท่าไหร่นัก ในเรื่องการเล่นเกมเนี่ยแน่นอนว่าตัวพอร์ตชาร์จเองก็เป็นแบบ Type C ซึ่งในรุ่นนี้ต้องบอกว่าว้าวมากจริงๆทุกคน เพราะว่าในกล่องเนี่ยเขาแถมตัวชาร์จไว 40 วัตต์ 40 วัตต์จริงๆ ทุกคนได้ยินไม่ผิดนะจ๊ะ เพราะว่าเขามีตัวชาร์จเร็วเนี่ยมาเหมือนกันกับตัว P40 Series ทุกคน คือมันราคา 20,000 30,000 กว่า แต่มีมาให้ในราคารุ่นหมื่นกว่าบาทเนี่ย มันคุ้มแล้วทุกคนด้วยแบตเตอรี่ของเขานะคะ ให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ส่วนในเรื่องของตัวหูฟัง 3.5 ตัวนี้ในรุ่นนี้ก็มีมาให้ที่สำคัญในกล่องก็มีหูฟังมาให้ด้วยอีกเหมือนกันจ้า แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงนะคะ เป็นลำโพงเดี่ยว ตัวเคสใสกันรอยกันกระทงกระแทกเนี่ยก็มีมาให้ในกล่อง เรียกได้ว่าอุปกรณ์ที่เขามีมาให้พร้อมกับตัวเครื่องเนี่ยก็มีมาแบบครบๆใน rate ราคานี้ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มซื้อแต่อย่างใดนะจ๊ะทุกคนตบมือหน่อย เย้ ในรุ่นนี้ในเรื่องของความ safe ความปลอดภัยในการปลดล็อกต่างๆนะคะเขาก็มีเป็นตัว finger มาให้ตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือได้ แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกใบหน้าก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนหน้าจอความลื่นไหลนะคะ ความ smooth นี่ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ สำหรับในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยโดดเด่นใช่เล่นใน rate ราคานี้นะคะ เพราะว่ากล้องหน้าของเขาใครชื่นชอบการเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล สามารถที่จะถ่าย portrait ปรับความเนียนความละมุนของใบหน้าได้ถึง 10 ระดับในโหมด Beauty นะจ๊ะ แล้วก็ในการถ่ายการเบลอฉากหลังเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกนะคะ แบบของการเบลอเป็นรูปหัวใจเป็นรูปนั้นรูปนี้สวยงามทำได้ตามฉบับของ Huawei นั่นแหละค่ะ แล้วก็การถ่ายวิดีโอในรุ่นนี้นะจ๊ะ ก็สามารถที่จะถ่ายความละเอียดของตัวกล้องหน้าเนี่ยได้อยู่ที่ 1080p 30 เฟรมค่ะ Huawei Nova 7 SE 5G รุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของกล้องเนี่ยก็บอกเลยว่าเขาให้มาแบบครบครันมากๆเลยจ้า ด้วยตัวกล้องที่เรียงมาให้ 4 ตัวแบบนี้นะคะ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล มี Ultra Wide นะคะ8ล้านพิกเซล มี macro นะ 2 ล้านพิกเซล depth อีก 2 ล้านพิกเซลนะ มีไฟแฟลชมาให้ด้วยนะทุกคน ซึ่งในรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับ AI Quad Camera การถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเก็บมาได้แบบครบทุกองศาทุกมุมทุกฉากที่เราอยากบันทึกความทรงจำมาแบบสวยๆ เลิศๆโพสต์ลงเนี่ยบอกเลยว่ารูปสวยไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียว ในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยยังโหมดกลางคืนเองก็มีมาให้แล้วในรุ่นนี้นะจ๊ะ ที่สำคัญค่ะตัวนี้สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K 30 เฟรมนะทุกคน ซึ่งใน rate ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย โอ้โหถ่าย 4K ได้ด้วยมันก็เลิศอยู่นะ นอกเหนือจากนี้จ้าในรุ่นนี้ที่ชมพูชอบมากๆนะในแบรนด์ Huawei คือทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามันจะมีโหมดหนึ่งคือโหมด Dual Camera คือการถ่ายรูปนะคะ แบบ 2 เฟรมในการถ่ายครั้งเดียว หรือถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมๆกันการถ่ายในส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่า Beauty ทำได้สวยงาม ส่วนกล้องหลังเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศได้แบบครบๆ ถึงแม้ว่าในรุ่นนี้อาจจะไม่มีเลนส์ tele มาให้ แต่เราก็สามารถที่จะซูมแบบ digital zoom ได้ถึง 10 เท่าเลยนะทุกคน ก็โอเคอยู่ เพราะชีวิตจริงเราก็ไม่ได้ไปซูมอะไรเยอะแยะหรอกเนาะ Huawei Nova 7 SE รุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของการรับชมวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย ก็ต้องอย่างที่เรารู้กันดีนะทุกคนว่า YouTube เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถโหลดได้ในตัว Huawei App Gallery นะจ๊ะ แต่เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูผ่านเบราว์เซอร์ได้ เพราะฉะนั้นในการรับชม YouTube เนี่ยก็ยังคงต้องใช้วิธีนั้น หรือใครจะไปโหลดเป็นไฟล์ APK Pure มาเนี่ย อันนี้ก็คือลองดูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการฟังเพลงฟังเสียงต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาเป็นลำโพงเดี่ยว แต่เสียงเนี่ยก็ดีใช้เล่นเลย การเล่นเกมนะคะใน Huawei Nova 7 SE รุ่นนี้นะต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับนะคะ หรือว่าเป็นแฟนๆเกมของตัว Free Fire แล้วก็นะจ๊ะรุ่นนี้สามารถดาวน์โหลดผ่าน Huawei App Gallery ได้แล้ว แล้วเราไปดูกันค่ะว่าในเรื่องของการเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง แต่รุ่นนี้ต้องบอกว่าเขาเล่นเกมได้ค่อนข้างไหลลื่น smooth อยู่พอสมควรเลยนะทุกคน ด้วยเขานะคะมี GPU Turbo นะเป็นเกี่ยวกับตัวปรับประสิทธิภาพของการเล่นเกมเนี่ยรองรับมากกว่า 30 เกมในรุ่นนี้ ก็ทำให้การเล่นเกมของเราไหลลื่น smooth ภาพเนี่ยสวยคมชัดอยู่พอสมควรเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันค่ะว่าการเล่นเกมเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนใครที่เป็นคอ PUBG ROV ก็สามารถเล่นได้ ก็จะไปดาวน์โหลดนะคะ ผ่านตัว Peter Search ที่เป็นแอปหน้าตาแบบนี้ search แอปยอดฮิตได้ ใครที่หาแอปในตัว Huawei App Gallery ไม่ได้ก็โหลดผ่านแอปนี้ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปดูฟุตกันแล้วกันว่าการเล่นเกมเป็นยังไงค่ะ
Legendary! Legendary! Double kill! Victory!
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Huawei Nova 7 SE รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ 5G จัดเต็มมากๆทั้งในเรื่องของกล้องแบตก็อึดชาร์จก็ไว โอ้โห เล่นเกมก็เลิศ <laughs> 5G ในเรทราคา 11,990 บาทเท่านั้นค่ะคุณ ในเรื่องของตัว 5G ได้ราคาเครื่องถูกขนาดนี้นะคะ ก็ ถือว่าในรุ่นนี้ถูกที่สุดณวันที่เราถ่ายนะทุกคน ใครมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างกับตัว Huawei ตัวนี้นะคะ ใครที่ติด GMS เนี่ยก็อย่าเพิ่งดราม่านะ เพราะว่า Huawei App Gallery เนี่ยเขาก็พัฒนากันมาเยอะพอสมควร มีแอปยอดฮิตเนี่ยเรียกได้ว่ามากันเกือบครบแล้วล่ะ แต่ใครนะคะที่อยากโหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมนี่จ้ะ นี่หน้าตานะคะของตัว P Search ที่เขามีมาให้แล้วใน Huawei ในตัวเครื่องนะจ๊ะ ก็สามารถไป search แอปยอดฮิตได้ว่าใครอยากได้แอปไหนก็ไปโหลดมาเป็นไฟล์ APK ได้ใช้งานใน Huawei แบบปลอดภัยปลอดภัยได้เลยละจ้ะ ใครมีความคิดเห็นกันยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้านล่างนี้นะจ๊ะ ส่วนใครที่ใช้ตัวซีรีส์ 7 อยู่แล้ว ประสบการณ์การใช้งานเป็นยังไง ความรู้สึกส่วนตัวยังไง ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ หากพูดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ชมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย